บาย สไตล์เย็นๆนะครับ แล้วก็ด้านนี้เป็นริมน้ำ ด้านนี้ก็อุโบสถศักดิ์สิทธิ์ วัดอินทรามนะครับมีสิ่งหวานๆหอมหวานนะครับ เกี่ยวกับผลไม้มีนัดอยู่กับ ป้าอ้อยแล้วก็ป้าปื๊ดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันว่า ช่วงเทศกาลส้มโอหวาน นะครับ ช่วงเทศกาลส้มโอหวานนะครับ ที่จังหวัดสมุทรสงครามแม่กลอง ก็เดี๋ยวจะเข้าไปพบ กับ คุณป้าคนดังทั้งสองท่านก็คือป้าอ้อยป้าปื๊ดก็จะมา ชิมชมชิม ผลไม้อร่อยในฤดูกาลขณะนี้ก็คือส้มโอนะครับ เดี๋ยวตามผมเข้าไปหาป้าอ้อยแล้วก็ป้าปื๊ดนะครับ
มีอยู่ตลอดเลยค่ะใครเข้ามาตอนไหน
ครับ
มีมาตอนไหนมีตลอดนะคะส้มโอตรงนี้นะคะ ส้มโอน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยค่ะ
ได้ ป้าปื๊ดเอาส้มโอที่ดีที่สุดเลยของอัมพวาตอนนี้ ลูกใหญ่สวยงาม รสหวาน นะครับ
อันนี้เป็นส้มอัมพวานะคะ สมุทรสงครามเป็นน้ำส้มเขาใหญ่ รสชาติอร่อยมากค่ะ มาทานแล้วจะติดใจ ขอเชิญมาเที่ยวนะจ๊ะ
อันนี้พันธุ์อะไรครับป้าปื้ดครับ
พันธุ์ขาวใหญ่ค่ะ
เขาใหญ่นะครับ
ขาวใหญ่อัมพวา
ลูกนี้ประมาณสักกิโล
ประมาณ2 โลครึ่งค่ะ
2 โลครึ่ง
ค่ะ
อ๋อ ทุกวันตั้งแต่เช้ามาก็จะมี
มีแม่ค้ามารับ มีแม่ค้ามาซื้อทุกวันค่ะ
อ๋อประชาชนมาไหว้พระทำบุญก็มาได้ชิม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส้มโอที่นี่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
รสหวานถูกใจ
ค่ะ
นะ
หวานฉ่ำเนื้ออร่อยมากค่ะ
อ๋อป้าปื๊ดมีเนื้อมาให้ผมดูไหมนิดนึง
เนื้อสงครามเป็นน้ำส้มเขาใหญ่ รสชาติอร่อยมากค่ะ มาทานแล้วจะติดใจ ขอเชิญมาเที่ยวนะจ๊ะ
อันนี้พันธุ์อะไรครับป้าปื้ดครับ
พันธุ์ขาวใหญ่ค่ะ
เขาใหญ่นะครับ
ขาวใหญ่อัมพวา
ลูกนี้ประมาณสัก
ทุกวันค่ะ
ประชาชนมาไหว้พระทำบุญก็มาได้ชิม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส้มโอที่นี่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
รสหวานถูกใจ
ค่ะ
นะ
หวานฉ่ำเนื้ออร่อยมากค่ะ
ป้าปื๊ดมี